อยู่ศรีสะเกษค่ะ นี่คือวงเวียนพระนางศรีสะเกษค่ะ ก่อนจะถึงวงเวียนน้ำพุสถานีรถไฟศรีสะเกษนะคะน้องหญิงถ่ายบรรยากาศเป็นพระธาตุสีเหลืองอาราม งดงามทีเดียวค่ะถ่ายบรรยากาศเทเมืองค่ะ นี่คือวงเวียนพระนางศรีสะเกษมีมาไล่ล้อมด้วยมานะคะ สีขาวสวยงามมากค่ะน้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศไม่เฮเมืองค่ะฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุนะคะ แล้วก็เป็นสถานีรถไฟศรีสะเกษค่ะ ถ่ายบรรยากาศเพิ่งพอดีมาทางศรีสะเกษหรือบ่เคยมาศรีสะเกษฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งศูนย์ราชการฝั่งนี้อยู่ทางนี้หมดนะคะฝั่งศูนย์การค้าที่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งข้ามทางรถไฟไปทางโรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะน้องหญิงมาจอดรถตรงนี้นะคะ นี่ตรงข้างหน้าเซเว่นนี่ค่ะเซเว่นสถานีรถไฟศรีสะเกษค่ะแล้วก็ย่างไปเฮ็ดงานก็เลยถ่ายบรรยากาศเมืองศรีสะเกษเมื่อนี้วันราชการนะคะถ่ายให้เมืองอันนี้วงเวียนน้ำพุนะคะฝั่งซ้ายมือสีเหลืองนี่คือสถานีรถไฟศรีสะเกษค่ะ นี่ฝนก็ตกรินๆนะจักหน่อยนะคะ น้องหญิงก็เดินเข้าตลาดนะคะเพื่อจะไปขายของให้ลูกค้าเจ้าหนึ่งอยู่แถวนี้ค่ะ โอเคค่ะทางบรรยากาศวงเวียนพระนางศรีสะเกษมหิเมืองค่ะนี่ค่ะ คืออนุสาวรีย์ที่มีประวัติความเป็นมาของเมืองศรีสะเกษค่ะไปละค่ะเฮ็ดงานก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ